สวัสดีครับลุงอ๋อยครับ ลุงอ๋อยพามาทำเค้าเตอร์ครัวปูนแบบง่ายๆครับทำเองไม่ต้องง้อช่างครับ ดูตัวอย่างใน YouTube ทำได้จริงๆครับพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับ งมงมเศร้าๆอยู่นานเหมือนกันครับ แต่ในที่สุดก็เสร็จเสียที โอ้ยังเหลือฝ้าครับยังไม่เสร็จยังเหลือทำฝ้า นะครับ แต่เคาน์เตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับสวัสดีครับพี่น้อง